จังหวัดลำพูนยกระดับศักยภาพของบุคลากรของจังหวัด สู่การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดลำพูนอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ที่ห้องประชุมทาทุ่งหลวงกัตซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพสนับสนุนขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดลำพูน สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนรุ่นที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อยกระดับศักยภาพการเสริมขีดความสามารถของบุคลากรของจังหวัดในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดลำพูนอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยมีกลุ่มเป้าหมายรวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อย คน ประกอบด้วยบุคลากรจากส่วนราชการ ส่วนกลางและส่วนภูมิภาค และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนครับกล่าวว่าจังหวัดลำพูนมีการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดลำพูน ห้า ปี และจะทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดครับเพื่อใช้เป็นกรอบและก็ทิศทางในการพัฒนาจังหวัดและการแก้ปัญหาเชิงพื้นที่โดยบูรณาการการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนผ่านแผนพัฒนาและงบประมาณทุกระดับเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมในพื้นที่ด้วยครับ
ค่ะ
นะฮะการพัฒนา